สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 หน้าต่างที่เปิดกว้างนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่อง การเขียนโครงงานภาษาไทยนะคะ เรามาดูว่าการทำโครงงานเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปศึกษาการเขียนโครงงานภาษาไทยนะคะ เรามาดูความหมายของ โครงงานก่อนนะคะ โครงงานเป็นการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างเป็นระบบและมีขั้นตอนนะคะ มีการวางแผนในการศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้นะคะ ฉะนั้นโครงงานจึงเป็นการค้นคว้าของนักเรียน ที่แก้ปัญหาหรือ ข้อสงสัยของนักเรียนได้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดู วิธีการเขียนโครงงานนะภาษาไทยนะคะ จากคลิปของครูโอนะคะ เหมือนเช่นเคยนะคะ ศึกษาจากคลิปของครูโอก่อนนะคะ เพราะว่าการทำโครงงานนี่คุณครูจะต้องสอนนักเรียนอย่าง ทีละขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่ การเลือกชื่อโครงงานนะคะ ว่าเราควรจะ ใครสนใจโครงงานไหนนะคะ ใครต้องการทำศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็สามารถเอามาตั้งเป็น ชื่อโครงงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นการทำโครงงานนี้มันจะค่อนข้างที่จะ ยากสำหรับนักเรียนนะคะ เวลานักเรียนปฏิบัติจริงๆ คุณครูจะต้องดู นักเรียนทุกขั้นตอนเลยนะคะครูจะต้อง ช่วยเหลือนักเรียนในทุกขั้นตอน เพราะฉะนั้น วันนี้เราทำแบบนั้นไม่ได้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนดู วิธีการเขียนโครงงานภาษาไทย จากคลิปวิดีโอไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วพอ เราได้ไปเรียนในห้องเรียนปกติ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำโครงงานเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็เราก็จะศึกษากันไปฝึกทำไปทีละขั้นตอน นักเรียนก็จะสามารถทำโครงงานภาษาไทยได้นะคะเราไปดูคลิปวิดีโอการเขียน โครงงานภาษาไทยพร้อมกันเลยค่ะ
การเขียนโครงงานภาษาไทย สวัสดีครับน้องๆ ในวันนี้เรามารู้จักกับการเขียนโครงงานภาษาไทยกันบ้างนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนไปพร้อมๆกับวินและเพื่อนๆเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน ในวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการเขียนโครงงานค่ะ มีใครรู้บ้างคะว่าโครงงานคืออะไร
ผมครับ เป็นการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างมีระบบครับ
ใช่แล้วค่ะวิน นอกจากนี้ยังมีขั้นตอน มีการวางแผนในการศึกษา แล้วปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ ฉะนั้น โครงงานจึงเป็นงานค้นคว้าของนักเรียนที่แก้ปัญหาหรือข้อสงสัยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูเนื้อหาของโครงงานกันดีกว่านะคะ นำสมุดขึ้นมาจดด้วยนะคะ จะได้จำกันได้ โครงงานหมายถึง กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ศึกษา ค้นคว้า และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ตามความสามารถ ความถนัด และความสนใจ โดยอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือกระบวนการอื่นใด ไปใช้ในการศึกษาหาคำตอบในเรื่องนั้นๆ โดยมีครูผู้ฝึกสอนคอยกระตุ้นแนะนำและให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่การเลือกหัวข้อที่จะศึกษา ค้นคว้า ดำเนินการ วางแผน กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานโดยทั่วๆไป
การทำโครงงานจะทำแค่ในระดับชั้นป.5 หรือเปล่าครับ
ไม่หรอกค่ะ การทำโครงงานสามารถทำได้ทุกระดับการศึกษา ซึ่งอาจทำเป็นรายบุคคล หรือเป็นกลุ่มก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของโครงงาน อาจเป็นโครงงานเล็กๆ ที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน หรือเป็นโครงงานใหญ่ที่มีความยากและซับซ้อนขึ้นก็ได้ค่ะ และโครงงานก็สามารถแบ่งตามลักษณะของกิจกรรมได้ 4 ประเภท คือ โครงงานประเภทสำรวจ โครงงานประเภทการทดลอง โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ และโครงงานประเภททฤษฎีค่ะ แล้วทั้ง 4 ประเภทนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูประเภทที่ 1 ก่อนนะคะ นั่นก็คือ โครงงานประเภทสำรวจ ซึ่งเป็นโครงงานประเภทเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อหาสาเหตุของปัญหา หรือสำรวจความคิดเห็น ข้อมูลที่รวบรวมได้บางอย่าง อาจเป็นปัญหาที่นำไปสู่การทดลอง หรือการค้นพบสาเหตุของปัญหา ที่ต้องหาวิธีแก้ไขปรับปรุงร่วมกัน เช่น โครงงานการสำรวจคำที่มักเขียนผิด โครงงานสำรวจการใช้คำคะนองในหนังสือพิมพ์เป็นต้นค่ะ ต่อมาก็คือโครงงานประเภทการทดลอง เป็นโครงงานที่ต้องออกแบบทดลอง เพื่อการศึกษาผลทดลองว่าเป็นไปตามที่ตั้งสมมติฐานไว้หรือไม่ โครงงานประเภทนี้ต้องสรุปความรู้หรือผลการทดลองเป็นหลักการ หรือแนวทางการปฏิบัติไว้ เช่น โครงงานการทดลองยากันยุงจากพืชสมุนไพร โครงงานการทดลองปลูกพืชสวนครัวโดยใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์เป็นต้นค่ะ โครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ เป็นโครงงานที่ประยุกต์หลักการทางวิทยาศาสตร์ เข้าสู่กระบวนการปฏิบัติ โดยอาศัยเครื่องมือ วัสดุ อุปกรณ์ เพื่อประดิษฐ์ชิ้นงานใหม่ อาจเป็นของใช้ เครื่องประดับจากวัสดุเหลือใช้ หรือนำวัสดุท้องถิ่นที่มีมากมายมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น โครงงานการประดิษฐ์เครื่องจักสานจากผักตบชวา โครงงานการประดิษฐ์เครื่องช่วยสอนวิชาภาษาอังกฤษเป็นต้น และสุดท้าย โครงงานประเภททฤษฎี เป็นโครงงานที่มีลักษณะเป็นการหาความรู้ใหม่ โดยการรวบรวมข้อมูล และนำมาวิเคราะห์จากสถิติ แล้วอภิปราย หรือเป็นโครงงานที่ศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่เกิดจากข้อสงสัย อาจเป็นการนำบทเรียนมาขยาย เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ให้ได้ความรู้ในแง่มุมที่กว้าง และลึกกว่าเดิม เช่น โครงงานการศึกษาคำสอนในวรรณคดีร้อยแก้ว โครงงานการศึกษาข้อคิดจากเรื่อง พระมโหสถชาดกเป็นต้น
และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามารู้จักกับขั้นตอนในการทำโครงงานกันดีกว่าครับ
ครูคะ แล้วมีขั้นตอนในการทำโครงงานไหมคะ มีสิคะ และขั้นตอนในการทำโครงงานก็มีดังนี้ค่ะ 1. การคิดและเลือกหัวเรื่อง 2. การวางแผน 3. การดำเนินงาน 4. การเขียนรายงาน 5. การนำเสนอผลงาน มาค่ะ ตั้งใจจดกันดีๆนะคะ ครูจะอธิบายในแต่ละหัวข้อให้ฟัง เริ่มจากการคิดและการเลือกหัวเรื่อง ซึ่งนักเรียนจะต้องคิด และเลือกหัวเรื่องของโครงงานด้วยตัวเองว่าอยากจะศึกษาอะไร ทำไมจึงอยากศึกษา หัวเรื่องโครงงานมักจะได้มาจากปัญหา คำถาม หรือความอยากรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆของผู้เรียนเอง หัวเรื่องของโครงงานควรเจาะจงให้ชัดเจนค่ะ เมื่อใครได้อ่านชื่อเรื่องแล้ว ควรเข้าใจและรู้ว่าโครงงานนี้ทำจากอะไร การกำหนดหัวเรื่องของโครงงานนั้น มีแหล่งที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดความคิด และความสนใจหลายแหล่งด้วยกัน เช่น จากการอ่านหนังสือ เอกสาร บทความ การเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ การฟังบรรยายทางวิชาการ การเข้าชมนิทรรศการ หรืองานประกวดโครงงานทางวิทยาศาสตร์ การสนทนากับบุคคลต่างๆ หรือจากการสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆ รอบตัวเป็นต้น นอกจากนี้ควรคำนึงถึงประเด็นต่อไปนี้ นั่นก็คือ ความเหมาะสมของระดับความรู้ ความสามารถของผู้เรียน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ งบประมาณ ระยะเวลา ความปลอดภัย แหล่งเรียนรู้ค่ะ ต่อมาก็คือการวางแผน ในการวางแผนการทำโครงงานนั้น จะรวมถึงการเขียนเค้าโครงของโครงงาน ซึ่งต้องมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างรัดกุมและรอบคอบ ไม่สับสน แล้วนำเสนอต่อผู้สอน หรือครูที่ปรึกษา เพื่อขอความเห็นชอบก่อนดำเนินการขั้นต่อไปคือ การเขียนเค้าโครงของโครงงานค่ะ
ในการเขียนโครงงานจะมีหัวข้อในการเขียนไหมครับ
มีสิคะ ซึ่งโดยทั่วไปจะเขียนเพื่อแสดงแนวคิด แผนงาน และขั้นตอนการทำโครงงาน จะมีหัวข้อคือ ชื่อโครงงาน เอ๊ะ ครูคะ เราจะตั้งชื่อโครงงานอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้หรอกค่ะ ชื่อโครงงานควรเป็นข้อความที่กระทัดรัด ชัดเจน สื่อความหมายได้ตรงค่ะ ต่อมาคือชื่อผู้ทำโครงงาน ชื่อที่ปรึกษาโครงงาน หลักการและเหตุผลของโครงงาน ในส่วนนี้จะเป็นการอธิบายว่าเหตุใดจึงเลือกทำโครงงานเรื่องนี้ มีความสำคัญอย่างไร มีหลักการหรือทฤษฎีอะไร เรื่องที่ทำเป็นเรื่องใหม่ หรือมีผู้อื่นได้ศึกษาค้นคว้าเรื่องนี้ไว้บ้างแล้ว ถ้ามีได้ผลอย่างไร เรื่องที่ทำได้ขยายเพิ่มเติม ปรับปรุงจากเรื่องที่ผู้อื่นทำไว้อย่างไร หรือเป็นการทำซ้ำเพื่อตรวจสอบผลค่ะ ลำดับต่อไปก็คือ จุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์ จุดมุ่งหมายมีไว้เพื่ออะไรคะ เพื่อบอกความเฉพาะเจาะจง และสามารถวัดได้ เป็นการบอกขอบเขตของงานที่จะทำได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาก็คือ สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้า ซึ่งสมมติฐานเป็นคำตอบ หรืออธิบายที่คาดไว้ล่วงหน้า ซึ่งอาจจะถูกหรือไม่ก็ได้ การเขียนสมมติฐานควรมีเหตุมีผล มีทฤษฎีหรือหลักการรองรับ และที่สำคัญคือเป็นข้อความที่มองเห็นแนวทางในการดำเนินการทดสอบได้ นอกจากนี้ควรมีความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระ และตัวแปรตัวด้วย หัวข้อต่อไปก็คือ วิธีการดำเนินงาน และขั้นตอนการดำเนินงาน
แล้วเราจะอธิบายหัวข้อนี้ได้ยังไงครับ
จะต้องอธิบายว่าการออกแบบการทดลองอะไรอย่างไร จะเก็บข้อมูลอะไรบ้าง รวมทั้งระบุวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ต่อมาก็คือแผนปฏิบัติงาน แล้วแผนปฏิบัติงานคืออะไรคะ แผนปฏิบัติงานก็จะอธิบายเกี่ยวกับกำหนดเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จสิ้นการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนค่ะ ตามด้วยผลที่คาดว่าจะได้รับและสุดท้ายคือเอกสารอ้างอิง มาค่ะนักเรียนเรามาดูการเขียนรายงานโครงงานกันต่อเลยค่ะ ซึ่งในการเขียนรายงานโครงงานเป็นรูปแบบหนึ่งของการนำเสนอผลงานของโครงงานที่ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าตั้งแต่ต้นจนจบ การกำหนดหัวข้อในการเขียนรายงานโครงงานอาจไม่ระบุตายตัวเหมือนกันทุกโครงงาน ส่วนประกอบของหัวข้อในรายงานต้องเหมาะสมกับประเภทของโครงงาน และระดับชั้นของผู้เรียนค่ะ ซึ่งองค์ประกอบของการเขียนรายงานโครงงานสามารถแบ่งเป็น3ส่วนคือ ส่วนปกและส่วนต้นซึ่งประกอบด้วย ชื่อโครงงาน ชื่อผู้ทำโครงงานชั้นโรงเรียนและวันเดือนปีที่จัดทำ ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษา คำนำสารบัญ สารบัญตารางหรือภาพประกอบถ้ามีนะคะ ถ้ามีคืออะไรคะ ถ้ามีก็คือเราจะใส่หรือไม่ใส่ในส่วนนี้ก็ได้ และต่อมาคือบทคัดย่อสั้นๆที่บอกเค้าโครงอย่างย่อๆซึ่งประกอบด้วยเรื่องวัตถุประสงค์วิธีศึกษาระยะเวลาและสรุปผล สุดท้ายคือกิตติกรรมประกาศเพื่อแสดงความขอบคุณบุคคลหรือหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือหรือมีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ ต่อมาคือส่วนเนื้อเรื่องซึ่งประกอบด้วยบทนำซึ่งจะบอกความเป็นมาความสำคัญของโครงงานบอกเหตุผลหรือเหตุจูงใจในการเลือกหัวข้อโครงงานค่ะ ต่อมาคือวัตถุประสงค์ของโครงงานสมมติฐานของการศึกษาค้นคว้า การดำเนินงาน ครูคะ แล้วการดำเนินงานนี้เราสามารถเขียนได้อย่างไรคะ ไม่ยากเลยค่ะจอยอาจเขียนเป็นตารางแผนผังโครงงานเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามหัวข้อเรื่องตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงงานและพิสูจน์คำตอบหรือสมมติฐานตามประเด็นที่กำหนดค่ะ ในส่วนที่ 5 ของเนื้อเรื่องก็คือ การสรุปผลการศึกษาเป็นการอธิบายคำตอบที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าตามหัวข้อย่อยที่ต้องการทราบว่าเป็นไปตามสมมติฐานหรือไม่ และในส่วนสุดท้ายของเนื้อเรื่องก็คือ การอภิปรายผลบอกประโยชน์หรือคุณค่าของผลงานที่ได้และบอกข้อจำกัดหรือปัญหาอุปสรรคพร้อมทั้งบอกข้อเสนอแนะในการศึกษาค้นคว้าโครงงานลักษณะใกล้เคียง องค์ประกอบสุดท้ายในการเขียนรายงานโครงงานก็คือส่วนท้ายค่ะ ในส่วนท้ายนี้จะประกอบไปด้วย บรรณานุกรม หรือเอกสารอ้างอิง หรือเอกสารที่ใช้ค้นคว้า ซึ่งมีหลายประเภท เช่น หนังสือ ตำรา บทความ หรือคอลัมน์ ซึ่งจะมีวิธีการเขียนบรรณานุกรมต่างกัน เช่น หนังสือ จะเขียนชื่อนามสกุล ชื่อหนังสือ สถานที่พิมพ์ สำนักพิมพ์ ปีที่พิมพ์ บทความในวารสาร จะเขียนชื่อผู้เขียน ชื่อบทความ ชื่อวารสาร ปีที่หรือเล่มที่ หน้า วันเดือนปี คอลัมน์จากหนังสือพิมพ์ จะเขียน ชื่อผู้เขียน ชื่อคอลัมน์ ชื่อเรื่องในคอลัมน์ ชื่อหนังสือพิมพ์ วันเดือนปี หน้า และสุดท้ายคือ ภาคผนวก เช่น โครงร่างโครงงาน ภาพกิจกรรม แบบสอบถาม บทสัมภาษณ์ค่ะ
ถึงแม้ว่าการทำโครงงานจะยากสักหน่อย แต่ถ้าฝึกบ่อยๆ รับรองเก่งแน่ครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่คาบหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อนักเรียนดู วิธีการเขียนโครงงานไปแล้วนะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ฝึกปฏิบัติ จริงๆไม่ได้ทำโครงงานจริงๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้ ฝึกปฏิบัติกันจริงๆตอนเปิดเทอมอย่างที่คุณครูบอกนะคะ อาจจะเป็นเทอมที่2นะคะเราจะได้ฝึก การทำโครงงาน ตามขั้นตอนที่นักเรียนเรียนไปในวันนี้นะคะ คราวนี้เราก็มาดูให้ภาระงานของวันนี้ว่าคุณครูจะให้ทำอะไรบ้างนะคะ พอเราเรียนเรื่องการเขียนโครงงานไปแล้วนะคะครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึก ในหนังสือทักษะภาษานะคะในหัวข้อที่4มันอาจจะไม่ตรงกับ เรื่องโครงงานนะคะแต่ ในอันเนี้ยในหน่วยเนี้ยในชั่วโมงนี้มันจะจบหน่วยการเรียนรู้ที่11พอดีนะคะเพราะฉะนั้น ในหน่วยท้ายสุดของหน่วยการเรียนรู้ก็จะมีการคัดบทร้อยกรองทุกครั้งนะคะเพื่อให้นักเรียนฝึกคัดลายมือตัวหนังสือนักเรียนจะได้สวยๆนะคะ คัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกตัวหนังสือให้สวยเพราะเวลานักเรียนทำงานส่งคุณครูนะคะตัวหนังสือนักเรียนก็จะต้องอ่านง่ายนะคะตัวหนังสือสวยอ่านง่ายนะคะ เพื่อเป็นการศึกษา การเขียนโครงงาน ที่เราจะต้องได้ทำตอนเปิดเทอมนะครูก็ให้นักเรียนไปศึกษาตัวอย่างการทำโครงงานก่อนนะคะ ตัวอย่างจะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้า 189 ถึงหน้า 190 นะคะนักเรียนก็ไปอ่าน ตัวอย่างโครงงานภาษาไทยนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ ไปศึกษาไว้ก่อน วันนี้ก็จะไม่มีแบบฝึกสำหรับการทำโครงงานนะคะเพราะการทำโครงงานจริงๆเราต้องลงมือปฏิบัติ โดยมีคุณครู คอยให้คำปรึกษานักเรียนทุกขั้นตอนนะคะ เราก็จะฝึกทำตอนเปิดเทอมนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ